ภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
ท่านภูมิกับ
วันนี้
เดี๋ยวพอถ่ายภาพรวมพวกเราอ้อมไปด้านนี้นะครับ
นอกจากเป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพแล้วนะครับของพระบาทสมเด็จ
อ้อมไปด้านนี้
พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าใช่ไหมโครงการต่างๆเข้าไปสนองพระดำริ ได้ทำให้เปลี่ยนจากการปลูกฝิ่นมาเป็น ปลูกพืชที่สามารถที่จะทำเป็นรายได้อีกทางหนึ่ง สำหรับท่านที่อยู่ท่านผู้เกียรติที่อยู่ในอุทยานขณะนี้นะฮะที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นสิ่งที่น่าปลื้มใจงานต่างๆได้น้อมได้ตั้งใจมาน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านเราก็จะวางพุ่มดอกไม้ ที่หน้าพระบรมราชานุสาวรีย์นะครับ
อุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรแห่งนี้นะคะ ได้สร้างขึ้นบนพื้นที่ที่เคยเป็นสนามม้านางเลิ้งในอดีต เป็นที่ดินในพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานให้เป็นสวนสาธารณะเพื่อประโยชน์สุขแก่ปวงชน ครอบคลุมพื้นที่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ไร่ เกิดขึ้นจากพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่ทรงตั้งพระราชหฤทัยเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง